คำเตือน วิดีโอนี้แนะนำให้รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิง เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นหรือทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง FULLGAME นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปเล่นเกมที่ค่าย PG เหมือนเดิมนะครับ เป็นเกมที่ชื่อว่าเกม MEDUSA II ครับ ก่อนอื่นเราไปปรับเบ็ดกันก่อนเลยครับ ปรับไปที่ 150 แล้วกันครับ มาดูกันครับ เกมนี้นะครับจะเข้าหน้า free spin ก็ต่อเมื่อสะสมเพชรครบ 3 อันนะครับ 150 ครับ ได้มา 1 เพชร 200 ครับ มาครับ ได้ตัดสแต็กฟ้ามาครับ เงียบเลยยังไงเนี่ย มาครับรางวัลก้อนโต 1,500 ครับ 5 ใบเหมือนครับ 40 ครับ 10 บาทครับ 25 ครับ 70 ครับ สุ่มหายอีกแล้วครับ ได้มา 450 ครับ ได้ทั้งหมดมา 520 ครับ 75 ครับ ได้มา 1 เพชรครับ 105 บาทครับ 150 ครับ 75 ครับ 250 ครับ ได้มา 2 เพชรครับ 30 ครับ เข้าหน้า free spin ครับ 150ครับ100ครับ โดนสาบ2ช่องครับ80ครับ ได้วายมาครับ2ช่อง รางวัลก้อนโตครับ825ครับ รางวัลก้อนโตครับ 1,000 แล้วครับ 2,000 ครับ 3,000 ครับ 4,000 แล้วครับ 5,000 ครับ 6,000 ครับ 7,000 ครับ 8,000 ครับ ขึ้นไป 9,000 แล้วครับ 11,200 ครับ เหลืออีก5ครั้งครับ ถ้าเราฆ่า Medusa ได้นะครับมันก็จะเข้าหน้าสุ่มวายให้นะครับ สปินที่เหลือมันก็จะมารวมหน้านี้นะครับ รางวัลก้อนโตครับ จะได้เท่าไหร่810 บาทครับ มาครับรางวัลก้อนโต815ครับ เหลืออีก7ครั้งครับ20ครับ225ครับ ได้วายมา9ตัวครับ มารางวัลก้อนโตครับ 1,000 แล้วครับ 2,000 ครับ 3,000 ครับ 4,000 ครับ 5,000 แล้วครับ ได้มา 7,125 ครับ เหลืออีก4ครั้งครับ ได้วายมา7ตัวครับ มารางวัลก้อนโตครับ จะได้เท่าไหร่990 ครับ ได้วายเพิ่มมาอีก5ตัวครับ650 ครับ เหลืออีก1ครั้งครับ ครั้งสุดท้ายครับ105 บาทครับ มาดูกันครับทั้งหมดเราได้เท่าไหร่ 23,095 ครับ กำไรเบ็ดเสร็จก็ 22,325 ครับ ก็ไปลองเล่นกันดูได้ครับสำหรับเกมนี้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ